ดูซิวันนี้ใครมา เสี่ยอ้วน แมวไฮโซ <laughs> กินปลา วันนี้กินปลาเรียบร้อยแล้ว ดูหาง ดูหาง อ้วนลูก ไอ้อ้วนครับ ไอ้อ้วนครับ อ้วนครับ ทำเป็นเอาหาง ไอ้จะนอนแล้วกะ ไอ้จะนอนแล้วกะลูก อันอ้วนนอนแล้วลูกเนาะ อันลูกนอนเนี่ย ดูหาง เอาใจ เวลาเราพูดแบบนี้มันจะเอาใจ มันจะยกหางนู่นนี่ แต่ว่ากอดไม่ได้ ห่วงเนื้อห่วงตัว ห้ามกอด ดูนี่เดี๋ยวดิ ความเป็นเสี่ย ดูใส่เพชรเหรอ นอนลูกเอ๋ย นอนครับ นอนครับ ดูทำหาง <laughs> ถ้าเห็นตัวจริงนะจะหลงรักเลยนะ มันน่ารักเนี่ย ดูความอ้วนมัน ดูอ้วนมัน ไอ้อ้วน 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 มันชอบกินแมงนะเนี่ย จิ้งจกนี่ จิ้งจก จิ้งจก หนูชอบ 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 นอนลูกนอน อุ้ย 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 ตบหางให้แม่